มาแล้วก็มีการเตรียมการ นี่ใช่ไหม ประธานชมรมตลาดสดน่าซื้อเนี่ยน้องรักผมอีกคนนึงนะผู้จัดการโรงพยาบาลมากเลยนะตลาดสด ชื่ออะไร
ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมอนามัย
สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอนะขอขอบคุณมากทีนี้ของผมมานะอ่าคุณธนีที่ปรึกษากรมนะฮะอันนี้เกษียณแล้วยังไม่ยอมแนะนำคนที่มากรุงเทพที่สำคัญมากหัวหน้าของคุณอ้อยนะฮะ
พี่ถ่ายแม่ค้าเว้ยไม่ถ่ายไก่
แม่ค้าแม่ค้าเขาถ่ายพี่
ปลูกบนเขา ปรากฏว่าชาวเขาเขาไม่กินหรอกนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของน้ำของเกลือน้ำในนี้นะเช่นเดียวกันโซเดียมไบคาร์บอเนตอ่าโซเดียมส่วนน้ำส้มสายชูอะซิติก เป็นพิษ โซดาไม่ใช่เอาโซดาที่ไปไปเติมไอ้แบล็คเลยนะ เรียน วิทยาศาสตร์มาเนาะ